สวยงามมาพี่น้องโอ้ยเฮียหวงบึ้มลงนี่ซะบ่ได้กินซ้ำปลาแดกหมาตำกระแซ่คือเก่า <laughs> บ่ต้องห่วงค่ะปลาแดก หอมหินหินแต่ปลาแดกนะ จักสองซ้อน ใส่บ่หอยดอง
ใส่คือบ่ใส่
จับมาต้ม
ใส่คือไหม
บักกี้เคี้ยกับบักกี้เคี้ยส้มดอกพี่น้องมันจังค่อยตำมาหุ้งแซ่บมัน แล้วก็มีบักเขียคืนพลอยค่ะหวานลงไป ชึบ กินอยุไสกับบ่แซ่บค่ะกินอยุทงมันจังแซ่บ ใส่บักกรอกเครื่องบักนาว นัวๆมันเข้ากันพี่น้อง เบิ่งในครก โอ้ยมันสิบ่แซ่บมันสิบ่เหลือค่ะ บ่มีเหลือนี่ความแซ่บ เนี่ยหลายกว่าเอา โอ้ยพัฒนาเนี่ยฮะ จังซี่ นี่จังซี่พี่น้องเขาจังถนัดเขาต้องจังซี่ สุดยอดในการตำส้มตำ <laughs> หอมอ่ะนี่ ซิม
สูใจแม่เด้อคันเป็นไปเด้อ
มาซิมมึงดู มารสใดนี่ ไอ้ปลาแหนกซิมมาซิมค่ะ สาวตายผ้าเพิ่น <laughs> บักนาวปาด นี่มาสวมอยู่ติ มาสมสมซ้ำนี่พ่อไป ปาดจีจาดอีหลีพี่น้อง
หอม
หอม โอ้ย เดี๋ยวมันต้องยัวจังสีมันจังสิเข้ากันค่ะ ตำ ตำบักหุ่งจนทุ่งสะเทือน แล้วแล้ว เอาอันนี้ห้อยแบบนี้ ผักหอมปีค่ะพี่น้อง เทบรัวลงไป ไหว แล้วก็มีตรีนไก่นะจ๊ะ
สอง
อร่อยมากแซ่บค่ะพี่น้องแล้วแล้วตำหุ่งธิดาพรค่ะอุ้ย มาแม่มากินน้ำกันค่ะ มาเด้อมาเด้อตอนนี้อยู่ไฮมั่นค่ะพิกัดบรรโยธาตำบลค้อใหญ่อำเภอกู่แก้ว อุดรธานีค่ะ มาเด้อ แซ่บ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 